ไขข้อสงสัย หนุ่มศรราม อันฟอลโล่ไอจีลูกสาว เพราะอะไร ยังคงหยิบจับขยับทำอะไรก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์หลังจากที่มีชาวเน็ตสังเกตว่าพระเอกพ่อลูกหนึ่งอันฟอลโล่ไอจีวีจิเทพิทักษ์น้องวีจิลูกสาวแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 27 ตุลาคม ทีมข่าวได้เจอหนุ่มศรรามในงานพิธีบวงสรวงละครเพลิงภริยาที่บริษัท RS จึงสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวพร้อมกับเผยความสัมพันธ์กับน้ำฝนทวีพรที่หลายคนสงสัยว่ากลับมาคุยกันหรือเปล่าล่าสุดหนุ่มศรรามแจ้งประเด็นร้อนแรงนี้ว่าต้องทำ IG ให้น้องวีจิใหม่เพราะว่าจะได้อัปเดตพัฒนาการเขาเริ่มทำเองหมดครับแล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วยส่วน IG อันใหม่เวลาเขาโตขึ้นมาจะได้เห็นพัฒนาการของตัวเขาเองด้วยทำไว้ให้ลูกครับจะมีรูปเก่ามาลงด้วยซึ่ง IG นี้ก็จะมีทั้งผมถ่ายเองและมีคนช่วยถ่ายด้วยเริ่มทำรายการในช่อง YouTube ด้วยครับพร้อมทั้งยังบอกอีกว่าสร้างเพื่อเก็บไว้ให้ลูกดูตอนโตไว้ดูพัฒนาการของเขาตอนเด็กๆในส่วนเรื่องของน้ำฝนทวีพรศรรามได้บอกว่าผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวครับไม่ใช่เรื่องของผมขอไม่ตอบครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ